สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่าเอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า Night ในป่าสุดหลอนนั่นเองนะครับผมก็เป็นอันที่ทราบกันแล้วนะครับผมว่าคืนนี้เขาได้ทำการอัปเดตตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งในอัปเดตล่าสุดนี้เขาไม่ได้นำตัวละครใหม่มาหรือไม่ได้อัปเดตนำคลาสใหม่เข้ามานะครับผมเขาเพียงแค่เพิ่มเนี่ยเพิ่มดินแดนใหม่เข้ามาก็คือเนี่ย biome ภูเขาไฟนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมเนี่ยเรามาดูตรงคำอธิบายตรงนี้กันนะครับผมเนี่ยเขาบอกว่าทางเราขอแนะนำ biome ใหม่นั่นก็คือ biome ดินแดนภูเขาไฟนะครับผมพบกับความท้าทายใหม่ๆและ biome นี้นะครับผมเขาบอกว่ามันจะมาแทนที่ biome หิมะประมาณสองอาทิตย์ได้นะครับผมและหลังจากนั้นนะครับผมผ่านไปสองอาทิตย์เนี่ย biome ไม่ว่าจะเป็น biome หิมะหรือว่า biome ภูเขาไฟนะครับผมมันจะเป็นแบบ random หมายความว่าผ่านไปสองอาทิตย์แล้วเนาะหลังจากที่อัปเดตนี้หลังจากนั้นก็คือเขาจะสุ่มให้เรานะในแต่ละตาเขาจะสุ่มให้เราว่าเนี่ยสมมติว่าตาเนี้ยเราจะได้เล่นเป็น biome ภูเขาไฟหรือว่า biome หิมะเนี่ยครับผมอ่ะต่อไปเขาจะทำแบบนี้เขาจะ random ให้เราว่าตานี้รอบนี้เราจะได้สุ่มโดนเล่น biome ภูเขาไฟหรือว่า biome หิมะครับผมเนี่ยคือคือการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในอัปเดตล่าสุดนี้นะครับผมแล้วก็มีไอเทมต่างๆมากมายนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผมว่าไอเทมเนี่ยมันมีอะไรบ้างในตัวเกมเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาในห้องล็อบบี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฉากกันก่อนนะครับผมว่าฉากมันจะเป็นอะไรยังไงอลังการยังไงไหมนะครับผมเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาได้มีการแนะนำ biome ใหม่นะครับผมเนี่ยอ่าก็คือ biome ภูเขาไฟนั่นเองนะครับผมสองอาทิตย์ข้างหน้าหมายถึงว่าอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าเปล่าเนี่ยเป็น part แรกครับผมเอามาดูฉากกันกันก่อนเลยครับผม ฮะ ไอสองเบือกนี้มันเดิน ไปไหนไม่รู้เดินเข้ามาในแดนภูเขาไฟ แล้วก็ มองหน้ากันนะฮะตกลงกันอะไรไม่รู้ <laughs> คุยอะไรกันตกลงอะไรกันได้เปล่าอ้าวร้อน <laughs> มือไปจับทำไม เออก็รู้ลาวามันร้อนอ่ะไปแตะทำไมเออ แปลกคนดีอ่าโดนขว้างหิมะใส่ เรียบร้อย <laughs> โดนเพื่อนขว้างหิมะใส่เอา นอนนิ่งเลยตอนนี้ นี่ครับผม The Volcanic Biome Part หนึ่ง ก็มีประมาณนี้ครับผมเนี่ยก็คือตรงอัปเดตล่าสุดคืออาทิตย์แรกอาทิตย์นี้นะครับผมเนี่ยเขาให้เราเล่น biome ภูเขาไฟไป part หนึ่งไปก่อนส่วน part สอง part สองเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเป็นอาทิตย์หน้าหรือเปล่าหรือว่าอาทิตย์ไหนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเนี่ยเขามีเนี่ย achievement กิจกรรมให้เราปลดล็อกด้วยนะครับผมมีประมาณสี่ achievement ด้วยกันนะครับผมดูอันแรกก่อนนะครับผมเนี่ยเขาบอกว่าให้เสร็จสิ้นภารกิจลึกลับในแดน biome ภูเขาไฟนะครับผมก็จะได้อะไรวะอ่า Blue Flame บวกสามเออเหมือนจะได้ไอเทม Blue Flame นะบวกสามแล้วก็เพชรห้าเม็ดนะครับผมแล้วก็ทำการจัดการเจ้า scorpion หรือว่าเจ้าอะไรวะอ่าเจ้าแมงป่องนะครับผมประมาณร้อยตัวได้นะครับผมแล้วก็ achievement ที่สามที่จะให้เราปลดล็อกนะครับผมทำการครับกล่องงานฝีมือเขาบอกที่เตาหลอมกระสุนนะครับผมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบรอบโอ้โหเอางี้เลยเหรอแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยบูชายันนะครับผมภูเขาไฟประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบรอบด้วยกันนะครับผมก็จะได้ lava fountain เฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะครับผมพร้อมกับเพชรประมาณห้าเม็ดนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันครับผมนี่เนี่ยจะได้เนี่ยสาม blue flame นะครับผมแล้วก็เพชรห้าเม็ดอันนี้ก็เหมือนกันอืมอันนี้เหมือนเหมือนจะได้อะไรวะรูปปั้นนะครับผมรูปปั้นภูเขาไฟเฟอร์นิเจอร์แล้วก็จะได้เพชรประมาณห้าเม็ดครับผม โอเคครับผมในที่สุดผมก็เข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเอาชีวิตรอดตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่หนึ่งร้อยนะครับผมดูซิว่าผมจะมีชีวิตรอดในแดนภูเขาไฟอัปเดตใหม่นี้ได้หรือเปล่านะแต่เนี่ยผมยังไม่เล่นคลาสใหม่เลยครับผมยังเล่นคลาสเดิม <laughs> ยังเป็นคลาสอ่านักพนันนะครับผมอย่าไปโฟกัสที่คลาสเลยครับผมเรามาสนใจมาโฟกัสที่ดินแดนใหม่นั่นก็คือ biome ภูเขาไฟดีกว่านะครับผมโอเคเอาละขอแรกหมดเลยผมก็เหมือนเดิมจะต้องมาทำการเปิด map ก่อนฉะนั้นเนี่ยถ้าผมได้มีโอกาสนะเปิด map แล้วผมสามารถไปที่แดนหิมะเออไม่ใช่แดนหิมะว่าซ่านเอ่อแดนภูเขาไฟก็จะไปแดนภูเขาไฟเลยครับผมมาดูซิว่าแดนภูเขาไฟเนี่ยจะมีอะไรที่มันน่าตื่นตรงตื่นเต้นนะครับผมจะมีของดีอะไรให้เราได้ชงได้ใช้กันหรือเปล่านะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่แดนภูเขาไฟนะครับผมนี่อันนี้อะไรวะตรงนี้เป็นรูปกระตาด้วยโอ้ยแมงป่องว่ะแมงป่องแมงป่องแมลงป่องอยู่ไหนเอาตุยแล้วไม่ได้อะไรวะผมยิงมันตุยเมื่อกี้นี่ไม่ได้เลยเอ้ากระสุนหมดซะงั้นเอาได้เนื้อป่ะนายให้เนื้อเราน้อยมากโอ้ยตรงนั้นผมเจอลัทธิว่ะทุกคนเนี่ยลัทธิว่ะเจอลัทธิว่ะทุกคนเดี๋ยวขอไปปราบลัทธิก่อนครับผมได้ของดีเอ้ยอันนี้มีมีเอ้านายไม่เห็นเราเป็นเรื่องดีครับผมผมจะจอบหลอยตุยมันตรงนี้เลยเฮ้ยแมงป่องแมลงป่องอยู่ไหนแมลงป่องอยู่ไหนไม่โดนแมลงป่องอยู่ไหนเรียบร้อยไปเราไปสะสางมันกันครับผมอ้าวเจ้าเอ๋ไอ้เบือกสองตัว <laughs> ไม่เห็นผมเฮ้ยเอาไม่เห็นผมจริงๆด้วยอ้าวผมเจอกล่องครับทุกคนเฮ้ยนี่มันกล่องเหล็กนี่หว่ากล่องเหล็กสีฟ้านี่ยิงนายทำอะไรกันกำลังยืนสวีทวิทวีอยู่เหรอ <laughs> เนี่ยเพื่อนนายตุยนะนายยังไม่รู้ตัวงั้นนายก็ต้องตามเพื่อนนายไปตามเพื่อนนายไปซะเรียบร้อยตุยทั้งสองคนครับผมไอ้เบือกสองตัวนี้ตุยเรียบร้อยมาผมขอเปิดกล่องดูตรงนี้ดิดูซิว่าผมจะได้อะไรนะครับผม เฮ้ยน้ำยาอะไรวะ Wi-Fi ไฟป่าครับผมถ้าแปลตามตัวตรงๆนะครับมันคือไฟป่านั่นเองนะครับผมยังไม่หนำใจผมยังไม่อยากกลับอ่ะตะลุยต่อครับผมโอ้ยโอ้ยแมงแมงแมงป่องแมงป่องแมงป่องต่อยผมแมงป่องเยอะแมงป่องเยอะมากเลยวะทุกคนเอ้าผมเจอตรงนี้วะทุกคนอะไรวะเนี่ยกล่องอะไรวะนั่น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 กล่องอะไรวะกล่องอะไรมาอยู่กลางอ่ะหิมะวะเออไม่ใช่หิมะเว้ยกลางภูเขาไฟเอ้าไอหมอนี่เดินติดน้ำภูเขาไฟมาได้ไม่เป็นไรเลยเหรอนายโกงเกินไปปะตุยครับผมไงก็ไม่คณาปืนปืนผมอยู่ดีไม่โดนมันปะเอาหอกตีมันดีกว่าไหมเสียเวลาเสียเวลาเสียกระสุนผมด้วยฮะเฮ้ยเจอกล่องฟ้าเยอะมากเลยปะเรียบร้อยนี่เอามันไปเผานั่นเผาไม่เรียบร้อยครับผมเปิดกล่องตรงนี้ครับผมเฮ้ยเจอพิมพ์เขียวกิ้งกล่องแก้วนี่ไงเจอหีบตรงนี้ผมจะได้อะไรแบบเจ๋งๆเปล่าวะ item ใหม่เปล่าไม่ลุ้นกันละ lava mine blueprint เอ้าเหรอได้ lava mine blueprint เจอกระสุนตรงนี้ป่ะเปลืองกระสุนว่ะไม่เอาฟาดมันด้วยหอกนี่แหละเจอหอกแห่งความจริงเข้าไปเป็นไงหงายเงิบเลยครับผมโอ้เยอะมากเจอจุกหน่อยเจอจุกหน่อยจุกจุกเอ้าจุกแล้วผมตุย เฮ้ยน้องอินตามาช่วยผมหน่อย
Much, much later.
เฮ้ยน้องอย่าเพิ่งมาช่วยพี่เดี๋ยวตุยนะเดี๋ยวตุยจบกันเลยนะ อี พี นี้จบเลยนะกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนหาที่หลบสูงๆหลบก่อนเร็วอย่าเพิ่งช่วยพี่อย่าเพิ่งช่วยพี่รอให้เช้าก่อนก็ได้ <laughs> น้องทำไมไฟแรงอย่างเงี้ยอ่ะเช้าแล้วผมก็ยังนอนตุยอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็บรรดาผู้นับถือก็ยังอยู่ในบ้านระวังด้วยนะมันมีแมงป่องนะเนี่ยแมงป่องแมงป่องเห็นไหมฮะ <laughs> น้องจะรอดไหมจะรอดไหมพี่ถามจริง <laughs> น้องจะวิ่งไปไกลมากเออจัดการมันเออมาช่วยพี่เร็วๆโอ้โหพี่ไม่น่าประมาทเลยเกินเกินไปขอบคุณมากขอบคุณมากอันนี้พี่จัดการเอง อ๋อไอ้เบิร์ดนี่มันไม่เห็นผมว่ะตรงนั้นเรียบร้อยครับผมโอเคตรงนี้ผมเจอกล่องกล่องฟ้ากล่องฟ้าไอ้เจอ crossbow ว่ะทุกคนเจอหน้าไม้ดีมากเลยครับผมเจอกระต๊อบตรงนี้ด้วยใครมาทำกระต๊อบไว้ตรงนี้ปะกระต๊อบทำใจเหรอมีแต่กระท่อมทำใจอืมเหมือนผมจะสำรวจหมดแล้วนะมีแถวไหนอีกบ้างวะเนี่ยที่ยังไม่ได้สำรวจกระสุนก็ร่อยหรอทุกทีเนี่ยตอนนี้เฮ้ยดินแดนใหม่ว่ะทุกคนโอ้โหโหดจังเลยอ้าวโดนนะนายไม่หลบเหรอไม่หลบก็โดนออกหอกอยู่ไหนตุยครับผมแย่แล้วว่ะกลางคืนกำลังจะมาไปหาหลบก่อนครับผมกลางคืนนี้อันตรายแย่เลย โอเคเช้าแล้วตอนนี้ครับผมเอ้ยนี่ไงมาโอ้ยฟ้าจะผ่าผมเล็งหัวอุ้ยทำไมเบาจังเลยวะ damage damage ไอ้เบาเกินไม่ทันกินอย่างเงี้ยเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งไอ้เบื้อกตีแรงเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยโห อลังการมากเลยทุกคนดูดิผมจะต้องบุกขึ้นไปข้างบนนั้นให้ได้อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรนะปืนตัวนี้มีหกนัดเดี๋ยวไอ้เบื้อกสองตัวนี้อีกแล้วเอ้า <laughs> ยืนเฉยผมก็ตีให้มันตุยเลยครับผมตอนนี้พวกนายยืนชมวิวอะไรกันนะวิวสลิวกิ้วกิ้วเหรอ damage เบามากเลย drop กระสุนให้เราหน่อยดิ ยิงหัวยิงหัวยิงหัวยังไม่ตุยยังไม่ตุยเบามากเลย damage อ้าวไม่โดนตุยกินครับผมโอเค map ถูกเปิดเผยหมดแล้วนะครับผม <laughs> น้องที่อยู่ข้างบ้านเขาจัดการเรียบร้อยแล้วอ้าวนายตุยสวีทกันอยู่ตรงนี้เหรอไปเกะกะลงไปด้านล่างซะอ้าวเจอ crossbow ว่ะเดี๋ยวเก็บไปที่บ้านให้น้องเขาดีกว่านะแน่นายไม่เห็นเราเลยสิก็จงตุยไปซะถ้าไม่เห็นเรานะรู้สึกว่าทำไมมันเล็งต่ำงั้นวะอ๋อมันโค้งลงนี่หว่าตอนเรายิงอ่ะสบายไปทุกคนโหลดยิงโหลดยิงอ่ะกระสุนแบบเติมได้ไม่จำกัดนานๆทีผมจะได้ใช้อาวุธของพวกลัทธินะไปมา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 เออไม่ดีกว่าปล่อยมันค้างตรงนั้นทุกคนทุกคนไม่อยากมัน spawn มาหาผมอีกเดี๋ยวขอตัดไปตอนเช้านะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผมผมตัดมาถึงตอนเช้าเลยนะขี้เกียจรอ <laughs> อ่ะตรงนั้นผมเจอลัทธิด้วยวะไม่โดนมันวะกระสุนมันแบบวิธีกระสุนมันจะโค้งลงนะเฮ้ยตรงนั้นอะไรวะบวกอะไรไม่รู้อ่ะลงไปด้านล่างดีกว่านะมามาบุกเลยครับผมเกือบไปแล้วนะเนี่ยนายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ฮะนายตุยครับผมนอนไปซะเจ้าหนุ่มน้อยข้างบนนี้มันจะมีอะไรเปล่านะจะเซอร์ไพรส์ผมหรือเปล่าอ่ะพวกนี้นอนนอนเมื่อไหร่จะตื่นวะเนี่ยนอนอู้งานจริงๆพวกนายเนี่ยเฮ้ยเจอไรเฟิลมาทุกคนเฮ้ยอ้าวเสร็จเสร็จเราแล้วนายเสร็จเราแล้วตอนนี้ <laughs> เสร็จเราแล้วนายนายลงไปอยู่อะไรตรงนั้นนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอานายเสร็จเราแล้วนายอ่ะเรียบร้อยครับผมอะไรวะอ๋อถังน้ำมันมาแลกเปลี่ยนเหรอผมมีถังน้ำมันบ้างไหมวะถังน้ำมันกี่ถังวะอ๋อ เอาถังน้ำมันมาทำเป็นกระสุนวะทุกคน เฮ้ยถังหนึ่งได้กระสุนหกนัดเหรอ เฮ้ยเจ๋งดี ของเล่นใหม่ครับผม ของเล่นใหม่ เนี่ยครับผมเนี่ยเนี่ยของเล่นใหม่ โจรมาบุกจมูกบ้านอีกแล้วนะอุ้ยของอะไรวะเนี่ยทุกคน น้ำเต็มไปหมดเลย ของเทพเปล่าวะ Inferno Sack โอ้ยถุงอะไรวะเนี่ย ถุงไฟเหรอ เอาแล้วทำอะไรได้บ้างวะ เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้เลย Inferno Sack วะทุกคน ถุงใหม่ โอเคครับผมก็ตัดมาเช้าวันที่สามสิบสามแล้วนะครับผมอ้าวไม่ <laughs> มันไม่เห็นผม เรียบร้อยสองนัด เฮ้ยนี่มันโบสถ์ในใจกลางดินแดนลาวานี่หว่าทุกคน ดูดิ เอาไม่โดน ไม่โดนพวกมันมาเอาโดน เรียบร้อย ตุย เรียบร้อย ตุยพวกนี้ตุยหมดเลยครับผม โอเค ดูดิว่าเราจะเจออะไร แต่รักอะไรปะเอ้าเขาก็ยังบูชาเจ้ากวางอยู่นี่หว่านี่เนี่ยตรงนี้ทุกคน แล้วก็มีน้องไล่ตามผมมาด้วย อุ้ยข้างบนนั้นมันยอดเขาอะไรวะทุกคน มันน่าขึ้นไปพิชิตมากเลยอะโอ้โห ตุยเดี๋ยวมายืนค้างตัวนี้ก่อนดีกว่านะกลางคืนอะ <laughs> เฮ้ยน้องขยับขึ้นมาอีกนิดหน่อยก็ได้ เออแหละ ขึ้นมาขึ้นมาไปได้โอเค ทีนี้เราก็ใส่หอก เอ้าเดี๋ยวลงไป เออให้น้องเหยียบขยับอย่างนั้น เดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้ ไปไปดูตรงนู้นดีกว่า ว่าจะมีทางขึ้นหรือเปล่าวะเอ้หรือว่าไม่มีทางขึ้นวะ เอ๊ะไม่มีทางขึ้นวะเขาบอกว่าเหมือนจะต้องบูชายัน โอ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้ โอ้ยนี่ไง The volcano is hungry อ้าวเหมือนว่าเขาบอกว่าภูเขาไฟมันกำลังหิวอยู่นะตอนนี้กำลังหิวโหยอยู่นะ เราต้องบูชายันแต่ใช่อะไรวะเป็นเครื่องสังเวยเอาอะไรเป็นเครื่องสังเวยวะ ต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นเครื่องสังเวยอะนึกว่าเสียงอะไรที่แท้เสียงลาวาวะเสียงมันกำลังกดเกี้ยวอยู่ เอ้าลงมาแล้วไม่มีอะไรเลยแล้วจะเอาอะไรมาเป็นเครื่องสังเวยเนี่ย ตัวเราเองเหรอ ไม่ใช่มั้ง ถ้าลงไปนี่น่าจะตุยเลยนะ เขาไม่ได้บอกนะว่าให้เอาอะไรไปสังเวย ทิ้งพวกนี้ลงดีไหมอู้อ๋อเข้าใจแล้วนี่ไงเฮ้ย อ๋อทิ้งลงไปอีกทีนึงอืมอลังการมาก อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วต้องใช้ร่างไอ้พวกลัทธิว่ะทุกคนใช้พวกร่างลัทธิอ่ะเอามาเป็นเครื่องสังเวยกลางคืนกำลังจะมาตอนนี้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก่อนครับผมรอให้เช้าก่อนนะไปครับผมเช้าแล้วตอนนี้ผมจะเอาไอ้ร่างของเจ้าพวกลัทธิเนี่ยนะไปสังเวยครับผมเอ้ยเฮ้ยด้านล่างมีของด้วยเดี๋ยวผมขออ่าเอาร่างของพวกลัทธิเนี่ยไปสังเวยก่อนนะตรงปล่องปากภูเขาไฟนะครับผมดูซิว่าผมจะได้อะไรนะแล้วก็จะไปเปิดกล่องเมื่อกี้ที่ที่เห็นนะนี่ไงครับผมทิ้งร่างเจ้าพวกลัทธิลงไปนะไปเลยว้าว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 อ้าวได้แค่นี้เหรอ แล้วถ้าผมทิ้งเหล็กลงไปจะเป็นไงไม่มีอะไรเกิดขึ้นมามันกินแค่ร่างของพวกลัทธิโอ้ยไม่มีอะไรมาทุกคนแค่เรามาบูชายันแล้วเขาก็ให้ของแลกกับเรามาไปผมไปดีกว่าผมไปเอาไอ้ที่อยู่ด้านล่างนี้ดีกว่านะตรงใกล้ๆกับโบสถ์นะเหมือนจะมีของอยู่นะแมงป่องเพียบเลยด้านล่างอ่ะอ่าน้องได้หน้าไม้แล้วเนาะฟ้าจะผ่าผมผมรู้แล้วว่าต้องทำไงมันผมมีอันนี้อยู่เนี่ยเออนั่นแหละลุยลุยไปซับพวกนายผมก็มีหอกนี่หว่าเออเฮ้ยเจ็บแล้วเนี่ยฟ้าผ่า ผมว่าคงจะหมดแค่นี้นะไปครับผมกลับบ้านกันโอ้ยผมติดพิษว่ะโดนแมงป่องต่อยกลับบ้านกันครับผมมีแค่นี้ไปงั้นผมขอไปช่วยเด็กก่อนนะไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่านะ โอ้โหไอเด็กคนที่สามนี่ไม่ใช่เด็กคนที่สี่ยากเอาเรื่องนะเนี่ย ดูดิทุกคน เฮ้ยเจ็บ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  เฮ้ยโอ้ย <laughs> หล่นลงโอ้ทำไมผมหล่นวะตก